ในหนังสือไกด์ไลน์หน้าที่35นะครับเริ่มต้นหน้า35เตเถรังคมาเปตวา ก็ ยังคง เป็นเรื่องของภิกษุอยู่นะฮะ แต่ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเถรังยังพระเถระคมาเปตวา ให้อดโทษแล้ว นะคำบาลีท่านใช้คำว่าให้อดโทษแล้ว ปวิสิงสุเข้าไปแล้ว อันโตคามัง สู่ภายในแห่งบ้าน ประโยคต่อไปครับ มนุษย์สา อันว่ามนุษย์ทั้งหลายตอนนี้เข้าบ้านแล้วนะ เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วจะเป็นเรื่องของภิกษุกับพวกมนุษย์นะครับตอนนี้ มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเตภิกขูยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้ว นาเปครับ ยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วทัตตวา ถวายแล้วภิกขังซึ่งภิกษา เสร็จแล้วครับประโยคนี้มันเข้าเล่ในปรากฏว่า พอไปดูข้างหลัง มันไม่มีตัวเปิดครับ แล้วก็จบประโยคเลยด้านหน้าเป็นทัตตวานั่นแสดงว่าเราจะต้องขึ้นตัวเปิดอิติเป็นกิริยาหุมภาคโดยดูที่ประธานเป็นหลัก ประธานเป็นพหุวจนะ นะฮะตัวนี้ก็ต้องขึ้นปุจฉิงสุครับ ถามแล้วทำไมต้องเป็นปุจฉิงสุล่ะครับเพราะในเลขใน มีเครื่องหมายคำถามอยู่ก็คือจริง
จริง
นั้นต้องขึ้นปุจฉิงสุมาครับ ปุจฉิงสุถามแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญคะมนาการโร แยกศัพท์ออกมา คะมนะกับอาการโร อาการโรอันว่าอาการ คะมนะ คือการไป ไอยานังของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายปัญญายติย่อมปรากฏ อย่าไปหลงว่าไอยาเป็นประธานนะฮะตัวนี้คือ ท่าทีการไปครับอันว่าอาการคือการไปดูเหมือนมันไม่ยากครับศัพท์อย่างนี้ เราจะต้องฝึกทักษะการแยกศัพท์เพื่อแปลนะฮะ ต้องฝึกทักษะนะครับ คืออยู่ๆจะมานั่งแปลเอาสายตามาดูว่า สายตามาดูว่าศัพท์นี้มันมาจากอันนี้ศัพท์นี้มันมาจากอันนี้มัวแต่เอาสายตาไปดู เดี๋ยวมันก็หลงซ้ายหลงขวาเพราะฉะนั้น หนังสือไม่ต้องไปถนอม วิธีไหนก็ได้ที่แปลได้ ท่านทำเลยขีดเลยเขียนเลย นะฮะ วิธีที่จะแปลได้แล้วท่านจะภูมิใจว่ากว่าที่จะแปลได้นี่แหมหนังสือนี่แทบพัง แล้วก็มาภูมิใจย้อนหลังนะฮะอันว่าอาการคือการไปอายานังของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายปัญญายติย่อมปรากฏอิติดังนี้ ต่อไปครับ
จริงหรือจริงหรือ
กิงหรืออิติดังนี้ครับลืมคำถามไปเสียแล้ว ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลาย ก็ จบอิติก็จบเลขในครับ นั้นภิกขูก็ต้องเป็นอาหังสุ กล่าวแล้วอิติว่า ในเลขในมีสองประโยคครับอามะอุปาสกะผมเคยพูดแล้วนะฮะว่าถ้ามีอามะแล้วตามด้วยอาลัปนะหนึ่งตัวเนี่ย
อ่า
เจอที่ไหนก็ตามครับขึ้นมา ตลอดเลย
เอว
อุปาสกา ดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย อามะ
อา
เอวังอันว่าอย่างนั้นหนังสือบางเล่มอาจจะแปลว่าจ้ะ <laughs> อามะตัวเนี้ยจ้ะ จ้ะ คือเขาแปลแบบภาษาไทย แต่ผมไม่ถนัดนะอย่างนั้นผมชอบเออนี่แหละครับเอาตรงๆเลย ก็จะไม่เออก็กับพระราชากับ พระพุทธเจ้านะ ถ้าพระพุทธเจ้าก็พระเจ้าถ้าพระราชาก็พระเจ้าค่ะ ถ้าพระศาสดาก็พระเจ้าค่ะแต่ก็ต้องขึ้นเอวังมาเหมือนเดิมครับแต่ถ้ากับคนอื่นๆแล้วเออไปเลยครับ อย่างพระเนี่ย พระพูดกับโยม บางทีเขาก็ต้องการให้แปลถึงสภาวะธรรมความหมายที่แท้จริงก็ จ้ะ แต่คนแปลมันจะตายอยู่แล้ว <laughs> คือแค่เห็นศัพท์แล้วมันก็โอ้ มันไปยากแล้วจะมาเอาจ้ะอีกก็ลำบากอีกครับก็เพราะฉะนั้นก็เออนี่แหละครับตรงๆ อามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้น ประโยคต่อมาครับมันไม่มีประธาน เนี่ยครับ
มัมหะ
คัตถุกามากับอัมหะแยกเป็นกามานะฮะ กามากับอัมหะอัมหะเนี่ยแปลว่ามายัง มายัง อันว่าเราทั้งหลายจะแปลว่าอันว่าอาตมาทั้งหลายก็เอาที่สบายใจนะครับไม่ว่ากัน มายังอันว่าเราทั้งหลายทัตถุกามาเจอครั้งที่สามแล้ว เป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้
จะ
ต่อไปครับ เต มนุษย์สา อันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น ยาจิตวาอ้อนวอนแล้วปุณปุนังบ่อยๆยัตวารู้แล้ว ฉันทะแปลว่าอะไรครับ
ความพอใจ
ความพอใจครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือความพอใจนะ ยัตวารู้แล้ว คามนะฉันทัง ซึ่งความพอใจ ในการไป ตรงคำเชื่อมระหว่างไปกับพอใจเนี่ยมันสามารถเชื่อมได้หลายอย่างอย่างที่บอกแล้วครับว่าเราจะเชื่อมยังไงให้มันได้ความหมายซึ่งความพอใจในการไปซึ่งความพอใจเพื่ออันไปซึ่งความพอใจแก่การไปซึ่งความพอใจแห่งการไป
เอวะ
เอาเถอะครับเอาที่สบายใจได้หมดครับขอให้แยกศัพท์ได้แล้วเราสามารถ เอามาเชื่อมต่อกันให้มันได้ความหมายไพเราะฟังรู้เรื่องเป็นภาษาไทยเป็นสำเนียงไทยนั่นแหละครับใช้ได้ นะฮะเตสังภิกขูนังของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอนุคันตวาตามส่งแล้ว ปริเทวิตวาคร่ำครวญแล้วนิวัตติงสุกลับแล้ว ต่อไปครับ เตปิ ภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ยากก็ไปเลยครับ
แม้เหล่านั้น
คันตวา ไปแล้ว เชตวนัง สู่วิหารชื่อว่าเชตวัน เอาคำแปลให้สั้นที่สุดนะครับ เพื่อสะดวกแก่การเขียน สู่พระเชตวัน คือเชตวันใครๆก็รู้ว่าเป็นชื่อของวัด นะเป็นชื่อของวัด เรายกระดับของวัดให้เกียรติวัดว่าเป็นวัดที่ใหญ่โตก็จะแปลว่าสู่พระวิหารชื่อว่าเชตวันแหมมันดูอลังการมากเลยครับ แต่ถ้าจะแปลบางคนแปลว่าไม่เอาละแปลสู่วัดเชตวันมันดูคนละเรื่องเลยอ่ะอารามหลวงกับวัดราช มันคนละเรื่องนะแต่ถามว่ามันผิดไหมไม่ผิดครับ แม้กระทั่งจะแปลว่าสู่พระเชตวันก็ได้เอาที่สบายใจครับ อนุบุเพนะโดยลำดับ วันทิตวา ไหว้แล้ว ตัวเนี้ยถ้าพระศาสดานะก็จะเป็นถวายบังคม นะถ้าเป็นพระมหาเถระก็จะเป็นไหว้ก็จะแปลแยกกันนิดหนึ่งนะฮะฉะนั้นก็ สัทธารังวันทิตวาจะถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดาด้วย มหาเถเรวันทิตวาจะ ไหว้แล้วซึ่งพระมหาเถระทั้งหลายด้วย วจเนนะตามคำเถระสะของพระเถระ ซึ่งจริงๆความหมายควรที่จะแปลแบบนี้ แต่ เราจะแปลว่าไหว้แล้ว สัทธารังจะซึ่งพระศาสดาด้วยมหาเถเรจะซึ่งพระมหาเถระด้วยวจเนนะตามคำเถระสะของพระเถระ ใครจะมากินเราได้ไม่มีครับ กินไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นมันแปลได้สองแบบนะฮะที่ผมแปลให้ฟังไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ก็คือแปลถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดาด้วย ไหว้แล้วซึ่งพระมหาเถระทั้งหลายด้วย วจเนนะตามคำเถระสะของพระเถระอันนี้แบบที่หนึ่งแบบที่สองแปลว่าไหว้ตรงตัวเลยนะฮะ ไหว้แล้วสัทธารังจะซึ่งพระศาสดาด้วย มหาเถเรจะซึ่งพระมหาเถระทั้งหลายด้วย วจเนนะตามคำเถระสะของพระเถระแบบนี้ไม่ต้องขึ้นอะไรมาแปลตรงๆไป ไม่ซีเรียสครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะเป็นจุดที่จะต้องเสียแต้มนะฮะ ต่อไปครับ พอจบวันทิตวาปรากฏว่าเป็นปุณณทิวเสหลังปุณณทิวเสมีลูกน้ำนั่นแน่ พอหลังลูกน้ำแค่นั้นขึ้นประโยคยะเราก็รู้ทันทีว่าประโยคต่อไปนี้คือประโยคยะตะนะฮะประโยคยะตะเมื่อเจอประโยคยะตะ เราก็ตั้งเสาตั้งธงของความเข้าใจเอาไว้ว่าให้แปลประโยคยะก่อนแล้วค่อยแปลประโยคตะที่หลังมันก็เหมือนประโยคแทรกนั่นแหละครับนะฮะเหมือนกันกนิโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดวัสเถระสะของพระเถระวสติย่อมอยู่ ยัตถะ วีถิยัง ที่ถนนใด นะวีถิยัง วีถิแปลว่าถนนนะครับไม่ใช่วิถีนะวีถิครับ ภาษาไทยมาใช้คำว่าวิถี แปลว่าทางแปลว่าถนน ภาษาบาลีคือวีถินะฮะ พอแปลประโยคยะที่มันแทรกเข้ามาแบบนี้นะฮะมันแทรกเข้ามาแบบนี้เนี่ย ประโยคตะถามว่าประโยค ตัวตะจริงๆหรือประโยคที่แปลผ่านมามันคุมภาคแล้วหรือยัง ยังครับ เพียงแค่ประโยคยะแทรกเข้ามาเฉยๆฉะนั้นพอเราแปลประโยคยะนะฮะ พอเราแปลประโยคยะจบแล้ว พอเราแปลประโยคยะจบแล้วนะฮะก็มาแปลประโยคตะกลายเป็นว่าไอ้ตัวประโยคตะเนี่ย มันคือประโยคเดียวกันกับประโยคหน้ามัน
ภาค
เนี่ยเพียงแค่ยะมาแทรกมาเฉยๆครับ แทรกมาเฉยๆนะฮะ อันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดของพระเถระย่อมอยู่ที่ถนนใดปวิสิงสุเข้าไปแล้ว สู่ถนนนั้นปินดายะเพื่อบิณฑบาต ปุณณทิวเสในวันรุ่งขึ้นปุณณทิวเสจะแปลก่อนก็ได้จะแปลหลังก็ได้แต่ตรงนี้ครับเราอาจจะทำเครื่องหมายไว้นิดหนึ่งว่าคือประโยคยากเพราะเป็นประโยคยากประโยคต่ำมันคือประโยคยากนะครับมันคือประโยคยาก ต่อไปครับ กุตุมพิโกอันว่ากุดุมพี สัญชานิตวา รู้พร้อมแล้วยาธาตุในความรู้หรือชานิตวารู้แล้ว แต่ความหมายของตรงนี้คืออะไรรู้พร้อมก็คือจำได้ครับ เขาใช้ในความหมายว่า จำได้แล้วนะฮะใช้ความหมายตรงนี้ว่าจำได้แล้วหรือรู้พร้อมแล้วก็แล้วแต่เราจะแปล แต่ภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น กิริยาในระหว่างตัวต่อไปนาเปปัจจัยครับกำลัง พูดถึงเรื่องพระอยู่ก็ เตภิกขุยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิสีทาเปตวา
ภิกขู
ให้นั่งแล้ว
นี่
พอให้นั่งแล้วปุ๊บเนี่ยกตะปฏิสันถาโร ผู้มีนะฮะ
ผู้ สันฐาน
ผู้มีปฏิสันฐานอันกระทำแล้วหรืออันตนกระทำแล้วคือกตะมันเป็นกรรมวาจก ฉะนั้นจะแปลว่าอันกระทำแล้วหรืออันตนกระทำแล้วก็ได้ครับ ได้แก่ต้อนรับนั่นเองครับหมายความว่าตรงนี้เขาต้อนรับนะฮะ ผู้มีปฏิสันฐานอันกระทำแล้ว แล้วก็มาเข้าเลขนายจบที่ครูหิงมีปุจิรองรับอยู่ข้างหลังก็สบายใจนิดนึงครับ ปุจิถามแล้วอิติว่าพาติกัตเถโรอันว่าพี่ชายอันว่าพระเถระผู้เป็นพี่ชายเมของเราเนี่ยครูหิงมาอีกแล้วครับแบบเนี้ย
วสติย่อมอยู่กุฏฐานเน
จะขึ้นคโตหรือวสติแล้วแต่ท่านคโตไปแล้วโกหิงฐานีในที่ไหนหรือว่าสติย่อมอยู่โกหิงฐานีในที่ไหนเอาแปลมาเถอะครับไม่มีปัญหาได้ครับ อาถาครั้งนั้น
เอ
เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาโรเจสุงบอกแล้วตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นอัสสะ อัสสะกนิฏฐัสสะ
อนิจจสะ
หรือกุดุมพิกัสสะนะฮะ ได้ตัวใดตัวหนึ่งเพราะหมายถึงคนเดียวกันนะฮะ ในหนังสือเนี่ยเขาใช้คำว่ากุตุมพิโก แต่พอผมแปลผมดันไปโยกเป็นกนิษฐสะอ้าวกนิษฐสะได้ครับได้ทั้งสองเป็นกุตุมพิกาสะก็ได้กนิษฐสะก็ได้นะครับ แก่น้องชายผู้น้อยที่สุดนั้น อ้าวอันนี้ตอนนี้บอกข่าวแล้วนะว่าพี่ชายตาบอดนะฮะ พอมาถึงตัวนี้โสนะโสกะนิโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดนั้นมาอีกแล้วครับกิริยาที่ทำพร้อมกันเนี่ยครับปวัตเตนโต โรทิตวา ร้องไห้เกลือกกลิ้ง
เกริกกลิ้ง
อยู่แล้ว
แล้ว
ร้องไห้เกลือกกลิ้งอยู่แล้วนะฮะร้องไห้เกลือกกลิ้งอยู่แล้ว ตัวนี้แปลว่าเกลือกกลิ้งอยู่ โรทิตวาแปลว่าร้องไห้แล้ว แปลร้องไห้ก่อนร้องไห้เกลือกกลิ้งอยู่แล้วก็แล้ว
ไป
ปาทะมูเลหน้าที่ใกล้แห่งเท้าเตสังภิกขูนางของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปุจฉิถามแล้วอิติว่าเข้าเลขในครับจบเลขในที่กาตพันติ เพราะปุจฉิมันเปิดมาแล้วนั้นก็สบายหน่อยพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอิธานิ ในการนี้ กิงกัมมังอันว่ากรรมอะไร กรรมในที่นี้ไม่ใช่บาปกรรมนะคือสิ่งที่ควรกระทำเขาแปลว่ากรรม กิงกัมมังอันว่ากรรมอะไร
พยา
มะยานะครับกัตตพังทุกครั้งที่เป็นกิริยาคุมภาคมันจะเป็นกรรมวาจกกรรมวาจกจะต้องมีตัว อะนะพิหิตามาแปลเสมอครับ
ละที่
กิงกัมมังอันว่ากรรมอะไรมะยาอันเรากาตพังพึงกระทำ อิธานิในการนี้อิธานิแปลไปก่อนแล้วครับ เอาใหม่นะครับประโยคนี้พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อิธานิในการนี้ กิงกัมมังอันว่ากรรมอะไร มายาอันเรากาตพังพึงกระทำอิติดังนี้ เสร็จแล้วก็
เอ
ภิกขุ อันว่าภิกษุทั้งหลาย เอาเลขในมาจบอาคามิสตินะครับอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า พระเลขในก็ชำแหละประโยคออกมามีสองประโยคเถโรอันว่าพระเถระปัจจาสิงสติย่อมนะครับอย่าไปเอาคำว่าจักมานะ ย่อมหวังเฉพาะคมนังซึ่งการไปกัสจินะจิมายมกของใครใครอีโตฐานโตแต่ที่นี้ แล้วก็จบประโยคครับ พอขึ้นประโยคใหม่ก็ต้องขึ้นประธานมาใหม่ครับเถโร
โอ
อันว่าพระเถระ อาคมิตสติ จักมา สัตทิงกับเตนะ
เค
เตนะเตนะ ปุคเลนะครับ
โอเค
ปุคเลนะด้วยบุคคลนั้น ตัสสะปุคลัสสะคตะกาเล ตอนที่แปลจริงๆเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องอ่านคำศัพท์ภาษาบาลีตัสสะปุคลัสสะ เพราะอะไรเพราะว่ามันก็เยินเยอะ แต่เวลาแปลมันต้องมีเพราะมันขาดไม่ได้ครับ แปลว่าอะไรนะฮะแปลว่าในการเสร็จแล้วก็แห่งบุคคลนั้นคตะไปแล้ว
นั้น แห่ง
ในการ แห่งบุคคลนั้นไปแล้วถ้าเราไม่เอาศัพท์ขึ้นมาไม่เห็นศัพท์ ไม่เห็นศัพท์เวลาแปลนะมันหวงเหวง ยังไงไม่รู้ครับชอบกล ฉะนั้นแปลใหม่ๆนะก็ควรที่จะเขียนศัพท์เข้าไปนั่นแหละครับดีที่สุด ไม่ต้องไปกลัวหรอกครับหนังสือมันรกหนังสือมันเปื้อนเขียนไปก่อนครับ ในการแห่งบุคคลนั้นไปแล้ว ต่อไปครับ กนิโถอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุด อาหะกล่าวแล้วจบประโยคที่ข้างท้ายนี้พอดีเลยครับ อาหะกล่าวแล้วอิติว่าในเลขในมีกี่ประโยคครับเนี่ยมีสองประโยคครับ นะดูลูกน้ำเป็นหลักนะครับในเลขในมีสองประโยคนี่ครับ แยกมาให้ชัดเจนเลย พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญดูประโยคนี้นะฮะ มีกิริยาคุมภาคไหม ไม่มีครับ แล้วจะแปลอย่างไรล่ะ เมื่อไม่มีมันแปลเป็นวิกติกตาก็ แปลเป็นวิกติกตาได้ครับแปลว่าอย่างนี้ครับ อะยังอะยัง ทารโกครับ ตัวนี้แปลเป็นวิกติกตานะครับอะยังทารโกอันว่าเด็กนี้ ปาลิโตนามะอยู่หน้าธาตุว่ามีว่าเป็นเลย เป็นผู้ชื่อว่าปาลิตะ ภาคินโยผู้เป็นหลาน
เป็น
เม ของเราหรือของข้าพเจ้าพูดกับพระก็พูดให้เพราะหน่อยนะก็ของเราของข้าพเจ้าก็ได้นะ
โหติย่อม
สำคัญอยู่ตรงนี้ฮะ นะสำคัญอยู่ตรงนี้
โหติ
แล้วก็อย่าลืมโหติฮะ ลืมก็เดี้ยงครับอย่างที่บอกแล้วว่า ไม่ควรที่จะแปลเป็นลิงคถาต้องหาเรื่องแปลเป็นวิกติกตาแล้วขึ้นย่อมเป็นมาคุมให้ได้อย่างตัวเนี้ยเขาก็หาเรื่องครับ อันว่าเด็กนี้เป็นผู้ชื่อว่าปาลิตะผู้เป็นหลานของเราโหติ ย่อมเป็น นะ พอจบแล้วก็ประโยคต่อไปตรงเห อันว่าท่านทั้งหลายเปเสถะจงส่งไปส่งใครไปครับ
เอตังภาคิเนยัง
ภาคินายังนะฮะภาคินายัง ขึ้นปาลิตังได้ไหม
ขึ้นแบบ ได้ครับ
ขึ้นทารกังได้ไหม
ได้ครับ
ได้หมดเลยนะครับขึ้นมาได้ทั้งหมดเอตังทารกังซึ่งเด็กนั้น เอตังภาคเนยังซึ่งหลานนั้นเอตังปาลิตังซึ่งนายปาลิตะนั้น ได้หมดเลยครับได้3ตัวเลยฮะถ้าเกิดว่าจะขึ้นมา ต่อไปครับ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลาย จบเลขในที่แถวถัดนี้นะครับอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าในเลขในนี้ฮะ มีกี่ประโยคเราก็ซอยออกมาครับซอยซอยซอยออกมามี3ประโยคครับ นะแล้วก็ประโยคหน้าเนี่ย ประโยคหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรฮะมันเป็น ประโยคสักกา แล้วสักกาเป็นสักกากิริยาบทภาวะวาจกด้วย นะฮะก็จะยากนิดนึงนะเป็น อัมเหหินะฮะ อันเราทั้งหลายณสักกาไม่อาจเตเสตุงเพื่ออันส่งไปเอวังอย่างนี้ความหมายก็คือว่า อาจจะไปส่งเด็กที่ยังไม่บวชเนี่ยไปไม่ได้หรอกทำไม่ได้นะ และเหตุผลก็คือปริปันโถอันว่าอันตรายเป็นเครื่องเบียดเบียนรอบมัคเคในหนทางอติมิยู แล้วก็เป็นการขอร้องครับตุงวัตติ ตุงอันว่าอันเต ตุงอันว่าอันนะฮะ ตะยาอันท่านขึ้นมาต่างหากเพื่อออกเสียงได้เพื่อแปลได้ ตะยาอันท่าน ตังทารกังยังเด็กนั้น ปัปพาเชตวาให้บวชแล้วแล้วก็เปเส ส่งไปวัตติย่อมควร
ในไกด์ไลน์เป็นอัมเหหิครับ
อัน
เป็นอันเราทั้งหลายเลย
อัมเหหิครับ อัมเหหิครับขออภัย เป็นอัมเหหินะครับอันว่าอันเราทั้งหลายยังเด็กนั้นให้บวชแล้ว ส่งไปวัตติย่อมควรอิติดังนี้ นะก็ผมต้องการให้จบหน้านี้แล้วก็ต้องการเป็น3ตอนของคืนนี้นะครับ ก็อาจจะดึกนิดนึงครับวันนี้ สี่ทุ่มครึ่งโอ้โหไม่ธรรมดา ก็คาดว่าน่าจะมีสาระสำหรับทุกท่านที่เริ่มกระตือรือร้นในการแปลแล้วนะครับ เรื่องของการแปลนี่ผมขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนสำหรับท่านที่มาทีหลังก็ดีสำหรับที่ท่านที่แปลแล้วอยู่เป็นประจำก็ดีครับ แนววิธีการของผมนี่คือว่า ผมต้องการให้ท่านดูวิชาแปลเน้นวิชาแปลแล้วก็ พยายามให้ถึงที่สุดว่าจะต้องผ่านวิชาแปลรอบแรกให้ได้ ให้ตั้งปณิธานไว้อย่างนี้ นะฮะ ไวยากรณ์อย่าเพิ่งไปกังวล ฉะนั้นเมื่อเราตั้งปณิธานว่าจะต้องผ่านรอบแรกให้ได้จะต้องมีความพยายาม ร้อยเท่าพันทวีตอนนี้ก็จะต้องทำต้องสร้างความพยายามขึ้นมา แล้วผมประกาศณวันนี้เลยว่า ผมได้บรรลุเป้าหมายของการสอนออนไลน์ของผมแล้ว คือยังไงเป้าหมายอะไรคือเป้าหมาย เป้าหมายของผมก็คือ ผู้เรียนตั้งแต่ต้นมาสามารถเดินประโยคภาษาบาลีได้แล้วก็มีความเข้าใจอยู่ในระดับหนึ่งระดับที่สามารถนะฮะไปเปิดหนังสือของสมเด็จพระมหาสมณะเจ้าคือของมหามกุฏแล้วไปเทียบ กับคำแปลภาษาไทย สามารถที่จะ พอเดินประโยคไปได้ด้วยตัวเองนั่นคือเป้าหมายของผม ผม บรรลุเป้าหมายแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือของทุกท่านที่เรียนว่า ในส่วนของทุกท่านที่เรียนเนี่ยหลังจากได้มาแตะเป้าหมายแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุดที่จะ แปลหนังสือได้ 100% ท่านก็ต้องอาศัยความเพียรของท่าน ในการที่จะ ยกตัวเองขึ้นไปเพื่อให้สอบได้ แล้วไวยากรณ์ผม จะทบทวนให้ท่านตอนไหนใกล้ๆสอบครับ ใกล้ๆสอบก็จะมีแนวของไวยากรณ์ให้ท่าน และจากนั้นท่านก็สลับดูไวยากรณ์กับแปล แต่ไวยากรณ์เนี่ย คือถ้าตกก็ไม่เสียหายครับเพราะ ถ้าตามปกติแล้วหลังจากประกาศผลสอบแล้ว1เดือนถ้าเกิดว่าเราได้ซ่อมไวยากรณ์มันก็เหมือนสอบได้แล้วครับในปีนี้เหมือนสอบได้แล้ว เพราะ1เดือนอ่านไวยากรณ์อ่านไปอ่านมายังไงก็จำได้ยังไงก็รู้ครับแต่วิชาแปล1เดือน แปลยังไงก็แปลไม่ได้แล้วครับดูได้ไม่ทั่วถึงด้วยซ้ำ ฉะนั้นก็หวังว่า หลังจากที่ผมอธิบาย ให้แล้วเนี่ย ขอให้ท่านกลับไปทวนของเก่าไม่ต้องคิดที่จะเดินไปข้างหน้า เลิกคิดไว้ก่อน อ่านเนื้อหาในเรื่องที่แปล แล้วก็หาวิธีแปลทวนให้พอได้ นะให้พอยังอยู่ ในความจำของเราอยู่บ้าง นะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปยังจุดเป้าหมายของท่าน เพราะผมบรรลุเป้าหมายแล้วครับ ไม่เปิดโอกาสให้ถามแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นมัสการลาพระคุณเจ้าทุกรูปราตรีสวัสดิ์ผู้เจริญทุกท่านครับ
คุณครับ
เจริญ